เรากำลังจะเดินทางด้วยรถไฟความเร็วสูงกำลังจะไป on board เรากำลังจะไปที่ไหนครับพี่บัว
นี้เรากำลังจะไปขึ้นรถไฟครับไปเมืองซีอานต่อครับ
โอ
ตอน้นี้เราอยู่
นี่
อยู่เฉิงตู
อ๋อบรรยากาศสถานีรถไฟเมืองเฉิงตูครับ ตอนนี้เราเป็นตั๋วยืนนะครับ
เดินทางนี้ครับ เดินตรงไปครับ
เราเราต้องรอปิดก่อน หรือเราไปได้เลยไหม
เราไปเลย ครับไปเลยได้ครับ
ไปเลย นี่ครับ เราได้มาถึงโบกี้ของเราแล้วครับ เอเบาะนั่งชั้น business เรามาถึงที่ไหนแล้วครับ พี่บัวขาว
ทนซีอานเรียบร้อยแล้วครับวันนี้ก็ชานชาลารถไฟความเร็วสูง
อ๋อนี่คือรถไฟความเร็วสูง ตอนนี้เราอยู่ที่ซีอานปู่เย่เฉิน ซึ่งมีคนมาเที่ยวกันครับ นี่ครับดู คนจีนทั้งประเทศมากองกันอยู่ตรงนี้ ผมบอกเลย เป็นหมื่นๆคนนะนี่ ดู ทุกคนดิ นี่ครับแล้วอย่างนี้นะ น่ารักนะแล้วเราก็มีจอมยุทธนี่คือจอมยุทธตัวจริง นี่พระถังซัมจั๋ง เราอยู่ไหนครับพี่บัวตอนนี้
นี่เราอยู่ซีอานครับ เราจะไปข้างในชมผลิตภัณฑ์โบราณสถาน
ผลิตภัณฑ์เลยครับ อ๋อ นี่สุสานจิน
ฮ่องเต้
สุสานจินซีใช่ไหม
ที่ฮ่องเต้เจซีฮ่องเต้
อ๋อ สุสานจินซี
จะมีวีรบุรุษที่สร้างอาณาจักร
ปฐมกษัตริย์ใช่ไหม
ของกษัตริย์ของเมืองจีนครับ
อ๋อ พระปฐมกษัตริย์
คนเยอะมากครับ เราว่าเราว่ามาวันวันธรรมดาแล้วนะ คนเยอะมากครับ
นี่ครับดูคน อูคน นี่ครับ เราเข้ามาด้านในแล้วครับ กำลังจะเดินไปที่สุสานครับ เดี๋ยวเรารอชมครับว่าสุสานจะเป็นยังไง
แต่รูปปั้นนะครับ แต่ละรูปปั้นเนี่ยจะมีจะมีชีวิตทุกคนนะเรามีมีตัวตนทุกคนเพราะรูปปั้นแต่ละรูปปั้นจะไม่คล้ายกันจะไม่เหมือนกันเลย อาจจะมีเราในนั้น ก็เป็นได้ไปดูครับ
ตอนนี้เราเข้ามาด้านในแล้วครับ เดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไปชมสุสานจินซีครับ น่าจะอยู่ในอาคารที่สร้างคุมไว้ นี่ครับเราเข้าด้านมาด้านในอาคารแล้วครับ อืมนี่นะครับโอ้เห็นใกล้ๆเลยนะครับ
นี่ กองกำลังพลกองกำลังพลทหารสมัยก่อนเมื่อพันปีที่แล้ว
น่าไม่น่าเชื่อเลยนะครับ เป็นอยู่มาเป็นพันๆปีเนาะ
อยู่ใต้ดินครับ มีรถม้าด้วยครับ มีรถม้าด้วย
ครับผม
มีรถม้ามีม้าอยู่ในนี้หมดเลย อันนี้คือหลุมที่หนึ่งครับ มีทั้งหมดสี่หลุม
อืม
เอามีทั้งหมดแปดหลุม แต่ขุดไปแล้วสี่หลุมเหลืออีกสี่หลุม
ครับผม
เดี๋ยวเราจะไปดูตรงหลุม
อืม คนก็เยอะมากด้วยเช่นกัน เห็นแล้วว่ารูปปั้นตัวนี้ครับเหมือนพี่บัวครับ เพราะว่าหน้าดำกับเพื่อน ส่องไปดูแล้วมาเทียบตรงนี้ครับ นี่เหมือนกันเลย